สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ ครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ศักดิ์นะ
ครับ ศักดิ์เลิศโสรักษ์ครับ
ครับก็พี่ศักดิ์นะครับเป็น ผู้ที่มาใช้บริการแลบ ในการตรวจนะครับวันนี้เนี่ยนะครับมี
ครับ
พระสมเด็จนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือเป็นลักษณะของ พิมพ์ใหญ่สุโขทัยนะครับ ซึ่งอันนี้ พิมพ์นี้นะครับหลายคนก็อาจจะมีนะครับ ซึ่งบางคนไม่ทราบว่าใช่นะครับพิมพ์สุโขทัยเนี่ยมีเยอะนะมีหลายแบบแต่ว่าลักษณะที่เป็นพุทธศิลป์แบบสุโขทัยเลยก็จะเป็นลักษณะใบหน้าวงรีนะครับเกศทะลุซุ้ม องค์พระก็มีความสวยหลายคนชอบแนวนี้
ครับ
นะครับหลายคนก็อาจจะไม่คุ้นบางคนบอกเอ้ยไม่ได้อยู่ในพิมพ์นิยมหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราก็อาจจะไม่ได้ตีความในเชิงพาณิชย์แต่ถ้าตีความในเชิงของการอนุรักษ์เนี่ย ผมว่าพระสมเด็จเนี่ย ถ้าเป็นพระสมเด็จที่นะครับแท้ นะครับสร้างอย่างถูกต้องถูกพิธี
ครับ
ได้อยู่ใน ทันเรียกว่าทันมวลสารของสมเด็จพระจันทร์โตแล้วกันนะครับ
ครับ
เพราะว่าท่านก็ไม่ได้มากดเองแต่หลักๆก็คือจะต้องมีผงวิเศษทั้ง5นะครับก็คือผง อิทธิเจตีนิสังเหมหาราชพุทธคุณปัทมัง5ผงนี่ก็คือนี่คือหัวใจสำคัญนะครับขององค์พระ
ครับ
องค์นี้พี่ศักดิ์เก็บไว้นานหรือยังครับ
นานแล้วครับ เก็บไว้แล้วไม่รู้เพิ่งไปค้นออกมา
แล้วก็เอามาตรวจที่นี่
มาตรวจที่นี่ว่าใช้บริการที่นี่หมดเลย
นะ ครับซึ่งจริงๆแล้วตรวจผ่านแล้วด้วยนะครับเพราะเนี่ยในรายละเอียดยิบย่อยนะครับผมอาจจะไม่ได้ ไปนำเสนอแต่ว่าให้ทุกท่านที่ดูในคลิปเนี่ย ได้ดูว่าองค์พระที่ของพี่ศักดิ์เก็บมานานแล้ว
เป็นเนื้ออะไร
เป็นลักษณะเนื้อขาวงาช้างนะครับเป็นเนื้อหนึกแกร่งด้านหลังเนี่ย ผิวเนี่ยมีลักษณะพวกรอยปูไต่รอยอะไรชัดเจนนะครับรอยเหมือนรอยผิวสังขยาซึ่งเนี่ยจะเกิดกับพระสมเด็จที่หนึกแกร่ง นะครับแล้วก็ค่าทั้งหมดเนี่ยผ่านหมดนะครับทั้ง density นะครับทั้งตรวจเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แบบ วัด density ไปแล้วความสูงจำเพาะนะครับเอ็กซเรย์ไปแล้วแม่เหล็กแรงสูง องค์นี้คือผ่านหมดแล้วนะครับแต่วันนี้มาพูดคุยกันดูในลักษณะของ พุทธศิลป์
ครับ
นะ องค์ประกอบของพระเราอาจจะส่องกล้องกำลังสูงดูแล้วก็ดูตาเปล่าด้วยนะครับ ก็ถือว่าเก็บมานานทำไมถึงชอบองค์นี้ครับ
ครับเก็บ มัน ดูแล้วมันสวยดีครับ คือมันสูงยาวอะ ลักษณะเอวไปถึงนะฮะ
ครับมันนี่จะเป็นลักษณะหลักของพระ
ครับ
สุโขทัยนะครับ
ครับ
ยังไงเดี๋ยว ไปชมด้วยกันครับ
ครับผม
นี่พระสมเด็จนะครับของพี่ศักดิ์ที่เห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับที่เป็น พิมพ์ใหญ่นะครับสุโขทัย นั้นหลักๆของพระที่เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็คือจะต้องมีชายจีวรครับบริเวณนี้เนี่ยเรียกว่าชายจีวรนะครับ อยู่ระหว่างนะครับข้อศอก นะครับซ้ายกับเข่าซ้ายนะครับ ให้ดูนะครับ พอเห็นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็เข้าพิมพ์ใหญ่ก่อนเห็นไหมครับ ลักษณะชายจีวรนะแบบนี้นี่เป็นลักษณะชายจีวรแบบเส้นลวดนะครับคือเป็นเส้น นะครับตรงไปเลยนะครับ แล้วก็องค์พระนะครับ ซุ้มเนี่ยกลุ่มพระสุโขทัยเนี่ยนะครับ ก็จะมีลักษณะ ที่เนี่ยไม่สมมาตรเฉียงเล็กน้อยถึงมากนะครับ แล้วก็กรอบกระจกเนี่ยจะลงในตำแหน่ง ที่เป็นสัดส่วน golden ratio คือในพิมพ์สุโขทัยเนี่ยจะชัดที่สุดนะครับ ส่วนพระก็จะมีลักษณะอกผายนะครับ เหมือนจะกระบอกนะครับผายแล้วก็เอวผายออกอีกทีหนึ่งนะครับ และที่พิเศษก็คือที่เราจะดูก็คือพระลักษณะนี้นะครับก็คือใบหน้านะครับ จะมีลักษณะเป็นวงรีนะครับเป็นวงรี เห็นไหมครับเกศทะลุซุ้ม นะครับนี่ก็จะเป็นกลุ่มพระพิมพ์สุโขทัย ที่เป็นพุทธศิลป์แบบสุโขทัยสุโขทัยเลยนะครับ ปกติเวลาเราจัดเนี่ยจะมีสุโขทัยเชียงแสนสุโขทัยกำแพงเพชร แต่นี่คือเป็นสุโขทัยเลยนะครับส่วนด้านหลังนะครับ เราเห็นได้ว่าเนี่ยเรามีรอยปูไต่ชัดเจนนะครับรอยปูไต่ นะครับ แล้วก็มีพวกรอยที่เป็น รูพุนปลายเข็มนะครับอยู่ทั้งหมดส่วนลักษณะนี้จะเป็นลักษณะพระหนึกแกร่งนะครับ ก็มีความสวยงามนะครับมีความสวยงามหลายคนเนี่ยอาจจะชอบหรือเก็บพระในลักษณะนี้นะครับ พระนะครับจะเป็นลักษณะ ขาวงาช้างนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่เป็นน้ำว่านน้ำผงเกสรต่างๆน้ำมันต่างอิวเนี่ยนะครับอยู่ที่ผิวนะครับ นี่นะครับ ก็เลยทำให้ดูเหลืองแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะขาว ลักษณะขาวเนี่ยก็ขาวเกือบจะไปถึงพระปูนเพชรแล้วนะครับ ทีนี้แม่เหล็กแรงสูงนะครับหลายคนเนี่ย บางทีส่งมานะครับถามว่า ผมใช้แม่เหล็กดูดไม่ได้แต่ดูดพระรอด พระอื่นๆได้หมดก็ต้องบอกว่า แม่เหล็กที่เราใช้นะครับ 4,500 เกานะครับในพระสมเด็จมีนะครับแร่เหล็กอยู่ แต่ว่าไม่ได้มีมากทุกองค์นะครับ มีมากบ้างน้อยบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณสมบัติของแม่เหล็กที่จะใช้นะครับก็จึงมีความสำคัญนะครับ และที่สำคัญนะครับองค์นี้นะครับ มีลักษณะหูซ้ายข้างเดียวด้วยนะครับ เดี๋ยวเรา ไปชมนะครับในกล้องกำลังสูงนะครับซึ่งต้องบอกว่า พระที่เป็นลักษณะนี้นะครับคน มีเยอะเหมือนกันนะครับมีเยอะนะครับพิมพ์สุโขทัยเนี่ยผมเจอบ่อยนะครับ เวลาเราดูนะครับพระลักษณะนี้ขาวงาช้างเนี่ย เวลาเราซูมลึกๆเนี่ยเราก็จะเจอลักษณะที่เรียกเหมือนเป็นลักษณะผลึกที่มีความมันวาวนะครับ ซึ่งผมอธิบายเรื่องนี้ตั้งแต่คลิปแรกๆนะครับ อันนี้ก็คือจะเกิดขึ้นในกลุ่มที่พระเนื้อลักษณะนี้นะครับ หนึกแกร่งนะครับแต่ว่าถ้าเนื้ออื่นก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ส่วนนี้ก็คือลักษณะหูซ้ายนะครับ เป็นแนวเส้นลงมานะครับซึ่งเคยทำคลิปไปแล้วว่ามีคติในเรื่องของการสร้างนะครับ เรื่องพระแก้วขาวนะครับที่ มีลักษณะของ นะครับ หูข้างเดียวนะครับส่วนตรงนี้นะครับขาวๆเป็นก้อนนี่ก็เป็นลักษณะกลุ่มผงพิเศษทั้ง5นะครับอิทิเจตีนิสิงเหมหาราชพุทธคุณปัทมังส่วนตรงนี้ก็จะเป็น พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับแล้วก็ผิวด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นลักษณะไม่เรียบนะครับเป็นลักษณะแบบ ผิวสังขยาแต่เราก็จะเห็นลักษณะของผลึกที่ขึ้นเยอะนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นผลึกกลุ่มที่เป็นตระกูลแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับหรือแคลไซต์ไม่จำเป็นต้องหนานะครับเราดูที่มีความมันวาวเนี่ยนะครับต้องมี ซึ่งจะเกิดกับพระที่เป็นลักษณะเนื้อนี้นะครับไม่ได้ว่าต้องมีทุกเนื้อนะครับ ส่วนพระที่เป็นซุ้มกอ นะครับจะมีหลายสีมากนะครับแล้วแต่ความเข้มของการเผา แล้วเวลาดูเนี่ยส่วนใหญ่ผิวเนี่ยเราก็จะเจอมันละนะครับ จะไม่ค่อยเจอที่เป็นลักษณะแห้งๆแตกมันเพิ่งหักเนี่ย นะครับเพราะว่าผิวเนี่ยก็ต้องผ่าน การเวลาผ่านมาด้วยกันกับองค์พระเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะก็จะมันเงา อย่างนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนเวลาเราดูส่วนขององค์พระที่ขาวนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบงาช้างเลยนะครับเนี่ย ก็จะเจอเนี่ยพระซุ้มกอเจอเยอะมากนะครับ ส่วนสีที่เห็นเหลืองๆนะครับบางทีก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นมีทั้งน้ำว่านนะครับ แล้วก็ น้ำมันต่างๆน้ำมันตังอิ้วเนี่ยนะที่เคลือบที่ผิวเนี่ยก็จะยังคงอยู่ นะครับสีกลืนไปกันนะครับส่วนดำๆที่เห็นนะครับก็อาจจะเป็นกลุ่มที่เป็นแร่เหล็กน้ำมันเงานะครับ ที่เหล็กดำนะครับผมก็มักจะเรียกเป็นเหล็กไหลไพ่ดำอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูแยกอย่างเงี้ยนะครับนี่เป็นกลุ่มพระซุ้มกองแพงเพชรนะออกน้ำตาล นะครับ ซึ่งองค์นี้เนี่ยถือว่าองค์ประกอบในส่วนที่เป็นพระซุ้มกอเนี่ยถือว่าเยอะนะครับ ส่วนอย่างอื่นนะครับก็ต้องค่อยๆหาดูนะพวก เหล็กเราก็เจอกลุ่มที่เป็นเหล็กดำใช่ไหมครับ ถ้าจะหาอีกก็คือหาพวกหินดินหยกเขียวนะครับ หรือผงตะไบทองนะครับ ซึ่งก็ยังไม่เจอ นะครับเจอก็ดีนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นดำมันเงานะครับจะเป็นลักษณะเม็ดแร่นะครับกลุ่มแร่เหล็ก ด้านหลังนะครับ เราดูลักษณะรูพุนปลายเข็มเงี้ยเนี่ยเป็นลักษณะผิวสังขยานะครับ ถามว่าแบบเนี้ยดีไหม ถ้าเจอก็คือดีไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าในเนื้อที่เป็นลักษณะเนื้อหนึกแกร่งเนี่ยเราจะเจอหมดนะครับ เนี่ยก็จะดูหนึกๆเนอะๆนะครับดูเป็นลักษณะสังขยาก็คือ มีลักษณะของผิวที่มีการหดตัวแยกกันไปนะครับ เราก็จะเห็นร่องรอยบนนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องดูว่านี่ใช่กลุ่มผงตะไบทองหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องดูนะครับ นะก็ใช่นะครับเนี่ยครับ พอดูละเอียดละเอียดถามว่ากล้องกำลังสูงเนี่ย ดูอายุได้ไหมดูอายุคงไม่ได้แต่ดูมวลสารที่คิดว่าน่าจะเป็นของที่เป็นอยู่ในยุคนั้นอันนี้ดูได้ดูมวลสารนี่แหละถ้าใช้กล้องกำลังสูงเนี่ยทองนะครับ ผงตะไบทองเนี่ยจะเป็นทองดอกบวบหรือทองคำแท้เนี่ยก็ต้อง มีการตรวจแบบสแกนนะครับ แต่อันนี้เราดูแค่องค์ประกอบ แล้วดูธรรมชาติหลายคนบางทีดูไปเรื่อยๆนะครับ เกิดความชำนาญ ไอ้ความชำนาญเนี่ยครับมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับเป็นทักษะ ดูบ่อยๆนะครับบางทีดูตาเปล่าเนี่ยพอจะบอกได้เลยว่าพระน่าจะมีอะไรบ้างนะครับ แต่การดูแบบนี้มันสามารถทำให้เรียนรู้ไปด้วยกันตัดสินใจไปพร้อมกันได้นะครับ มีความเป็นสากลกว่านะครับ ขาวๆก็มีผงตะไบทองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับถือว่า องค์นี้เป็นพระที่ก็มีความสวยงามนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนะครับผ่านการตรวจมาหมดแล้วด้วยนะครับ ครับก็ได้ชมไปแล้วนะครับถือว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่สุโขทัยของพี่ศักดิ์นะครับที่ มีความสวยงามนะครับ อันนี้ถามนิดนึงทำไมพี่ศักดิ์ถึงมาใช้บริการที่นี่ครับในการตรวจบ้างเช็คพระบ้างรับรองพระนะครับ
คือผมเคยทำที่อื่นมาแล้วแต่ผมไม่เชื่อเพราะว่าที่ไม่เชื่อเพราะว่า เขา อธิบายให้ผมไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ แล้วเราก็เองก็พอจะมีความรู้นิดนิดหน่อยๆ
ครับ
แต่แล้วทีนี้เราไปศึกษาจากไอ้ตำราอะไรต่ออะไรแล้วเขาพูดไม่ตรงปกบางทีมันไม่ตรงปกผมก็ไม่เชื่อเลย
ครับ
ครับนะฮะเสร็จแล้วก็แบบเขาค่อนข้างจะดูถูก ถ้าไม่แท้ปุ๊บเนี่ยเขาจะเฟี้ยงอย่างนี้คือการทำอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยจะเหมาะสมมันเขี่ยทิ้งเนี่ย
อ่าฮะ
นะผมว่ามันไม่เข้าท่า
ครับ
<laughs> การดูถูก
คราวนี้ต้องบอกว่าเนื่องจากว่า พระสมเด็จเนี่ยในยุคที่สมเด็จโตอยู่ก็มีการสร้างเยอะ
ครับ
นะครับ ในยุคที่ไม่ทันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเป็นพิธีหลวงพิธีวังเนี่ย
ครับ
ผมก็เชื่อว่าใช้ยังมีผงเขาเรียกว่าผงวิเศษอยู่ นะครับก็ถือว่ามีคุณเพราะอะไรเพราะว่ามันมีหลักฐานหนึ่งก็คือที่วัดชโยเนี่ย
ครับ
ก็ยังมีช่วงที่ทำพระสมเด็จเกศชโยย้อนยุคเนี่ย นะครับ ก็มีการนำผงวิเศษที่ไปพบอยู่ในพระมหาตู้พิมพ์อีกทีหนึ่งเอามาผสมสร้าง มันเชื่อว่ากลุ่มผงวิเศษเนี่ยครับที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
น่าจะมีอยู่ไม่น้อย นะครับหรือผ่านการอธิษฐานจิตนะครับอันนี้ผมเชื่ออย่างนั้นเพียงแต่โอเคในลักษณะการตรวจเนี่ยก็ต้องมาดูว่า1พระ แท้ไหม นะมันก็มีเกณฑ์การดู2แท้แล้วเนี่ย องค์ประกอบในการสร้างเนี่ยอยู่ในยุคที่สมเด็จพระยานโตอยู่หรือเปล่า คือประมาณว่าไม่เกินปี2415อันนี้ก็เรื่องหนึ่ง ถ้าเกิน ก็ต้องมาดูอีกถ้าแท้
ครับ
แต่เกิน ก็มีเขาเรียกว่ามีพุทธคุณมีสิ่งที่ดีเหมือนกัน นะเพียงแต่ว่า เราจำแนกได้ด้วยวิธีการสร้างด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่าง นะครับที่มีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับก็ต้องเก็บจากพระที่ทั้งทันและไม่ทันนั่นแหละ
ครับ
ทันแล้วก็แท้ แท้ อาจจะไม่ทัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับก็ดีหมดกับอีกทีนึงไปเลยคือเก๊อันนี้ต้องแยกกัน
ครับ
เก๊ใหม่ที่เป็นโรงงานทำเนี่ย ต้องบอกว่าอันนี้ต้องระวังที่สุด สาเหตุเพราะว่าอะไรเพราะว่า ก็ไม่ได้ผ่านพิธี ถ้า ซื้อหาในราคา5บาท10บาท20บาท50บาทผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะ
ครับ
เป็นภาระอะไรสมมุตินะครับของปลอมนะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าราคาเนี่ยหลักร้อยขึ้นที่ปลอมเนี่ยหลักพันขึ้นเนี่ย อันเนี้ยมันเริ่มเป็นภาระแล้ว เพราะฉะนั้นหมายความว่าเงินเรามันแท้อยู่แล้วไง
ครับ <laughs> ครับได้กันแท้ครับ
เงินเราในของแท้นะครับเพราะฉะนั้นการเสียไปตรงนั้นเนี่ยมันไม่คุ้มค่ากัน นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นแนวให้คิดนะครับแต่ว่าถามว่าพระมีเยอะ จริงนะครับแล้วก็ มีในกลุ่มก็มีไม่ใช่น้อย
ครับ
เพียงแต่ว่าบางองค์ อาจจะเคยหลุดออกมา แล้วด้วยองค์ความรู้ที่ยังไม่มากพอคนสมัยนั้นอาจจะบอกเฮ้ยนี่คือเก๊ ก็เลยกลายเป็นแท้และถูกตีเก๊มาตั้งแต่อดีตก็มี นะครับอันนี้ก็จะมีเยอะ
ครับ ครับ ครับที่ผมเชื่อนะเชื่อผลทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เป็นสัดส่วนมาก ถ้าทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถจำแนกให้ได้อย่างเงี้ย ผมโอเค
ครับ
นั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นมีแคลไซต์อย่างนั้นแร่เหล็กอย่างนั้น นะผมว่าโอเคคือที่อื่น ไม่ได้บอกผมอย่างนี้ไม่มีอย่างนี้
นะครับ
ผมเชื่อตรงนี้ครับ
ก็ต้องบอกนะครับว่า
เชื่อทางวิทยาศาสตร์
ของเราเองเนี่ยก็ตรงไปตรงมานะครับคราวนี้ แต่ว่าบางคนเห็นเอ๊ะทำไมใครมาออกพระกับที่นี่เอดีสแกนนะ อาจารย์โจออกมาเนี่ยโหแท้ทุกองค์เลยประเด็นก็คือว่า ผมก็จะคัดก่อน
ครับต้อง
เนี่ยผมก็จะคัดก่อนนะครับเคยพี่ๆตรวจมาไม่ผ่านผมก็
ครับ ไม่ผ่านก็เยอะเลย
ไม่รู้จะออกมาออกทำไมนะครับก็เอาที่สวยมาเพื่อ
ไม่ ครับ เออ
ให้คนได้เห็นได้ดูเป็นตัวอย่างเป็นความรู้ถามว่าที่มาตรวจแล้วไม่ผ่านก็มี
ครับ เยอะเลยของผมก็เยอะเลยครับ
นะครับก็มีนะครับไม่มีเดี๋ยวบางคนแบบพวกใครมาก็แท้มันไม่ใช่นะครับก็คือบางทีเราเจอแล้วพระเนี่ยมีเขาเรียกว่ามีเสน่ห์
ครับ
นะพระของพี่ศักดิ์เนี่ยอย่างองค์เนี้ยที่เปิดเนี่ยมีเสน่ห์มีความน่าสนใจ ก็ นำมาเผยแพร่ขออนุญาตนะครับคุยกับพี่เขาก่อนแล้วก็มาเผยแพร่อันนี้ก็คือหลักการของเรานะครับแต่ว่าเราจะไม่ใช่แบบ เอามาออกพี่ศักดิ์มีเฮ้ยแท้พี่เก็บไว้เอามาโหพี่เก๊ไม่แท้อย่างเงี้ยไม่รู้จะคือในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่าทำแล้ว มันไม่ได้ประโยชน์ นะครับไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรนะครับเราก็ดูของที่ใช่ดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเป็นลักษณะของการติดตา
ครับ
คือบางอย่างสมมติพี่ศักดิ์ดูเงี้ยเอ้ยอันนี้โอเคโอเคก็จะติดตาแล้ว
ครับ
แล้วก็เวลาไปดูต่อก็จะเกิดประโยชน์แต่ถ้าเราดูถามว่าโอเคดูเก๊มันก็มีประโยชน์แหละ แต่ถ้าดูบ่อยเกิน มันก็จะติดตา
ครับ
เป็นอีกแบบนึงนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คิดนะครับซึ่งไม่ผิดนะเสนอมุมไหนก็ได้ นะครับก็ ถือว่าวิศักดิ์สะสมเยอะ
ครับ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ครับมาเรื่อยๆครับ
ยังมาเรื่อยๆนะครับ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับจังหวะดีเจอกันนะครับแล้วถ้าเกิดเห็นแล้วว่าพระเนี่ยมีลักษณะที่สวยนะครับ
ครับ ครับ
มีเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วพอที่จะเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมได้เนี่ยยังไงผมก็อาจจะถ้าเจอกันนะครับก็จะนำเสนอในคลิปนะครับ
ครับผมครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับผม
ครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สุขอาจารย์ครับ